อบบ่อน้ำนี่นะคะ ดินของป้านี่มันตรงไปเลย มีแค่ข้างบนกับข้างล่างนะคะ นี่ก็หลายปีมาแล้วที่นิดสู้มาเยอะมากแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดพาทุกคนมาเดินชมที่ดินที่นิดมีโครงการว่าจะทำร้านกาแฟนะคะ ที่ดินตรงนี้อยู่ใกล้ๆบ้านนิดเองค่ะ นี่ แล้วก็จะเป็นการอัปเดตนะคะว่าเป็นยังไงบ้างจากที่ทุกคนทราบกันดีนะคะ นิดตอนนี้ก็ หยุดโครงการนิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีใครที่จะสามารถดูแลแทนเราได้นะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตที่ดินในหน้าแล้งนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วันนี้เป็นวันที่นิดลง เสาล้อมรั้วนะคะ เพื่อที่จะ ล้อมเขตให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเอาต้นไม้มาลงเพิ่มเติมค่ะ นิดไปดูสวนของพี่นุชมีต้นกล้วยหลากหลายพันธุ์นะคะ นิดก็เลยคิดว่าจะเริ่มปลูกต้นกล้วยแล้วก็วางระบบน้ำนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรั้วให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ที่ดินตรงนี้จะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านนะคะ ติดถนนแล้วก็บ้านนิดอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม หลังคาสีส้มข้างหลังรถไถนะคะ ก็เพื่อนบ้าน ถางป่าออกซะโล่งเลยค่ะทุกคน แล้วก็ถมดินนะคะ เขามีแพลนว่าจะปลูกทุเรียนค่ะ ร้อยเอ็ดของเราก็น่าจะปลูกทุเรียนได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะ งอกงามแค่ไหนเดี๋ยวเรามาอัปเดตของเพื่อนบ้านไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นผลดีนะคะที่เขามาทำให้มันสะอาดแบบนี้ เป็นผลดีให้กับที่ดินของเรานะคะ ที่ดินของเราก็ติดกับเขา ก็จะทำให้มันสามารถมองเห็นได้จากถนนเลยนะคะ น้ำก็ยังใสเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งก็ยังมีน้ำเต็มบ่อเหมือนเดิมค่ะ นี่ ศาลาริมน้ำก็ยังไม่เสร็จเช่นเดิมนะคะ เงินจ่ายไปแล้วแต่งานไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะค่อยๆทำไปนะคะ นิจจะไม่รีบนะคะ ก็จะค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ นี่ที่ดินของเพื่อนบ้านเขาถมสวยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะนิดจะมาอัปเดตทุกคนเรื่องการทำรั้วนะคะ นิดล้อมรั้วลวดหนามนะคะ อันนี้คือต้นกระโดนที่เราเอามาลงนะคะ ตอนนั้นสวยมาก ตอนนี้ใบร่วงหมดแล้ว แล้วก็จะ อ่าผลิใบใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นไปตามฤดูกาลของเขา อันนี้คือต้นจานนะคะ ทองทองกวาว ทุกคนดูหญ้าตรงนี้สวยมาก ดอกหญ้าตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าได้รับการดูแลก็คงจะ สวยงามรอบบ่อน้ำนี่นะคะ นี่ เดี๋ยวปีนี้น่าจะมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ล้อมรั้วนะคะ จะเป็นทีมงานที่เขาทำรั้วให้นี่จะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนค่ะ เห็นไหม ล้อมไปแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงหน้าแล้งทุกคนไม่มีใครมารดน้ำให้นะคะ พ่อกับแม่ก็มีสวนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นสวนผักริมน้ำของแกนะคะ ก็คืองานเยอะไหนจะ นู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยไม่ได้ดูแลได้ทั่วถึงนะคะ ก็คงจะ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ศาลา ซุ้มไม้ไผ่สวยมากเลยทุกคน บรรยากาศดีนะคะ น่าจะมานั่งกินส้มตำได้สบายๆ เนี่ยค่ะ หญ้าที่เราเอามาลงปลูกนะคะ ไม่ตายนะทุกคน แค่มันเป็นหน้าแล้งนะคะ เขาก็ปรับสภาพให้มันอยู่รอด มันยังมีเขียวๆอยู่นะคะ เดี๋ยวนิดอัปเดตให้ดู นี่ ถ้าเผื่อว่าเรารดน้ำนะคะ ตัดให้เรียบเตียนแล้วก็รดน้ำดีๆ ก็จะเขียวชอุ่มขึ้นมาอีกรอบนะคะ ศาลานิดเอาลงทั้งหมด อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดหลังนะคะ เพราะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จุดตรงนี้นี่จะทำร้านกาแฟนะคะ ทุกคนก็เลยเหลือโล่งไว้นะคะ เป็นโครงการที่วันหนึ่งที่น้องปั้นโตแล้ว แล้วก็อาจจะกลับมาเกษียณกับป๊าป๊านะคะ อยู่ที่ชะอำบ้าง อยู่ที่ร้อยเอ็ดบ้างนะคะ หาอะไรทำค่ะ นี่ศาลาเดี๋ยวจะค่อยๆทำไปให้เสร็จนะคะ น่าจะเป็นศาลาริมน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นสี่หลังนะคะ ทั้งหมด ในบ่อนี้มีปลานะคะ นี่ลงปลาดุกไว้เยอะมากค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันค่ะทุกคน ทุกคนจำได้ไหมจำจุลีต้นนี้แล้วก็พยอมนะคะ ถ้าทุกคนเห็นข้างหน้านี้จะเป็นบ้านที่นิดทำให้หลานชายนะคะ ก็คือยังไม่เสร็จค่ะ เป็นบ้านไม้นอกดาวเขาชอบแบบนี้นะคะ มีแค่ข้างบนกับข้างล่างนะคะ เป็นห้องน้ำแล้วก็ข้างล่างก็จะ เทพื้นนะคะ ยังไม่เสร็จ นี่ซุ้ม เสียดายเนาะถ้าได้มาดูดูแลอยู่ทำคงจะดีนะคะ อันนี้ขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะได้ยกใหม่ให้มัน จับระดับให้มันพอดีนะคะ นี่ค่ะ มีคนถามว่าบ้านของหลานชายทำให้หรือยังนะคะ นี่ทำให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซ่อมรถรับจ้างทำงานไปนะคะ นี่ที่ดินเรามาถึงนี่ ไปดูอัปเดตรั้วนะคะ ตะไคร้ที่แม่ปลูกไว้งามมากเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ
กำลังเถียงไอ้ที่หน่วย
ถ้าเป็นหน้านานี่คงจะสวยเขียวชอุ่มนะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ ฝนตกนิดนึงช่วงประมาณบ่ายสาม ไป เดี๋ยวพาไปอัปเดต รั้วลวดหนามนะคะ นี่ใช้เป็นรั้วลวดหนามเพราะว่าพื้นที่เรา กว้างมาก ถ้าทำเป็นอย่างอื่นก็คงจะทุนต้องเยอะนะคะ นี่ค่ะ ระยะห่างของกำแพง รั้วนะคะ อยู่ที่สองเมตรค่ะ นี่ สองเมตร แล้วทีนี้เราก็จะดึง ลวดหนามทั้งหมด ห้าแถวนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ทางเข้านู่นนู่นนู่น ถึงนู้นเลยนะคะ ที่ดินห้าไร่กว่าค่ะ นี่ไปดู ตรงนี้เราเหลือช่องไว้เพื่อทำเป็นประตูใหญ่นะคะ เพราะว่าเวลาหน้านารถเกี่ยวข้าวก็จะสามารถลงไปเกี่ยวข้าวได้ ตรงนี้เป็นที่ดินของหลานชายนะคะ นี่ฝั่งนี้ นี่คือบ้านของหลานชายนะคะ ในงบประมาณประมาณ แค่ตัวบ้านเนี่ยก็คือสองแสนกว่านะคะ แล้วก็จะทำข้างล่าง เทพื้นนะคะ เพราะว่าเขามีวิชาชีพค่ะ เขาเรียน เรียนจบมาก็เป็นช่างซ่อมโมทรงมอเตอร์ไซค์นะคะ เลี้ยงชีพของเขา จริงๆงบประมาณที่นิดให้ก็คือจะได้บ้านหลังใหญ่นะคะ แต่เขาไม่ทำบ้านทั้งหมด เขาจะซื้อรถไถซื้ออุปกรณ์การทำ นาของเขานะคะ ขุดบ่อเพิ่มเติมนะคะ ก็เลย ได้บ้านหลังประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็คือได้บ้านหลังประมาณนี้ เพราะว่าเขาจะมีโครงการที่จะทำนู่นทำนี่นะคะ ในเงินส่วนที่นิดจะให้เขาก็จะได้หลายอย่างค่ะ เพราะว่าเขาคน ตัวคนเดียวนะคะ ไม่อยากทำบ้าน หมดเยอะมากนะคะ นี่ บ้านน็อกดาวน์ ริมทุ่งนะคะ มาดูส่วนรั้วของเรานะคะ นี่ค่ะโฉนดของเราก็ ลงมาถึงนี่เลยนะคะทุกคน นี่ รั้วของนิดก็จะทำข้างในที่ดินของเรานะคะโฉนดจะอยู่ข้างนอก นี่นะคะ ยาวไปถึงนู่นเดี๋ยว นิดหาโฉนดก่อน นี่ถอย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  ถอยมาค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ โฉนดที่ดินจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ให้โฉนดอยู่ประมาณนี้ค่ะ เราก็ทำ ยาวไปอย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนเพื่อนบ้านถ้าอยากได้ ทางเดินที่กว้างขึ้นก็คงต้องถมขึ้นนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณที่ดินของป้านี่มันตรงไปเลยนะทุกคนตรงไปนู่นเลยค่ะ แต่ก็อย่างว่าเนาะ ก็มีการเบียดมีอะไรบ้างนะคะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ ที่ดินห้าไร่กว่านะคะ ทำล้อมทั้งหมดเลย อัปเดต หน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นบ้านนิดไหมนี่ค่ะ หลังคาแดงตรงนี้คือบ้านนิดค่ะ เดินมาตรงนี้ แล้วก็ถนนนะคะ ถนนสรุปแล้วก็คือกว้าง สี่เมตรเลยนะทุกคน ถนนตรงนี้เป็นสาธารณประโยชน์นะคะ ส่วนที่ดินของนี้ก็คือเป็นส่วนตัวนี่ก็จะทำประตูปิดข้างหน้าตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ปิดข้างหน้าตรงนี้ง่ายๆค่ะ ให้แบบล้อมวัวล้อมควายได้นะคะ แล้วก็จะเข้ามาตรงนี้แล้วก็เป็นซุ้มไม้ไผ่ ตรงกลางจะเป็นร้านค้านะคะ ร้านขายส้มตรงส้มตำกาแฟกาแฟบ้านๆนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าอัปเดตอีกครั้งจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เสียดายมากที่นิดมีเวลาไม่เยอะนะคะ ได้มาร้อยเอ็ดแค่สามวันนะคะ นิดขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองมาลงที่ร้อยเอ็ดในวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วค่ะทุกคน พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะคะ นั่งเครื่องกลับไปกรุงเทพแล้วก็บินต่อไปที่สวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ ทุกคน แค่เห็นก็ชื่นใจนะคะ รอบรั้วขอบชิดให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะลงกล้วยลงอะไร นิดไปบวชมาที่วัดหลวงพ่อจรัญนะคะ วัดอัมพวันค่ะ สรุปแล้วไม่ได้ไปวัดมเหยงอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่าวัดมเหยงนี่ตั้งใจที่จะไปแต่ว่าไม่มีเพื่อนไปค่ะ แล้วพอดีพี่กุ๊กนะคะ พี่กุ๊กนี่คือเริ่มต้นจาก เอฟ ซี นะคะ ก็ได้มาสนิทชิดเชื้อเป็นเหมือนพี่สาวนะคะ แกก็บอกว่างั้นไปวัดอัมพวันกัน เพราะว่าแกไปบ่อยๆนะคะ แล้วแกสะดวกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีนะคะ นี่ก็เลยงั้นก็ไปวัดอัมพวันกันค่ะ บวชศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ นี่สึกจากลาสิกขาจากถือศีลถือศีลแปด <laughs> ก็กลับมาที่ร้อยเอ็ดเลยค่ะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพัฒนาที่ดินของป้าให้มันอุดมสมบูรณ์นะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแล้วก็จะมีพืชผักธัญญาหาร ดีมากเลยค่ะ นิดไปบวชนี่ก็สวดท่องตั้งจิตอธิษฐานถึงป้าตลอดนะคะ เรียกให้แกมารับบุญรับกุศล แล้วนิดตั้งมั่นว่าจะพัฒนาตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะทุกคน ก็คงประมาณนี้แหละค่ะทุกคนพาทุกคนมาอัปเดตดูสวนของนิดนะคะ ในฝั่งที่เป็นที่ดินที่เพิ่งเริ่มพัฒนานะคะ ว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็คงจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คงจะรีบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีคนดูแลพ่อกับแม่ก็อายุเยอะแล้วค่ะ เจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก็บอกให้แกหยุดแกก็ไม่หยุดนะคะ ก็คงจะเป็นความสุขในช่วงชีวิตของแกนะคะ ก็คงมีอะไรทำก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน ฝนตกนิดๆนะคะ หอมกลิ่นดิน หอมกลิ่นดินบ้านนา หอมกลิ่นอายของของดินนะคะ ไว้มาอัปเดตในเดือนอ่ากรกฎามิถุนาที่นิดกลับไทยอีกรอบนะคะ รอบนั้นจะได้กลับมากับน้องปั้นแล้วก็ป๊าป๊าด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เดี๋ยวนิดจะไปเก็บกระเป๋าเก็บของเตรียมเดินทางไป สู้งานต่อที่สวิตแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะคะ น่าเสียดายที่โครงการที่นิดจะทำร้านกาแฟไปต่อไม่ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งแห่งตนนะคะ เพราะว่านิดก็หลายปีมาแล้วที่นิดสู้มาเยอะมากแล้วนะคะ ทุกวันนี้ต่อไปนี้ก็คงจะเพื่อลูกเพื่อสามีเพื่อพ่อกับแม่นะคะทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็คงจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันหนึ่งที่เรามีเวลาเรา ได้ จังหวะชีวิตมันได้นะคะนี่ก็คงอาจจะได้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นความฝันที่นี่อยากจะทำมานานแล้วถ้าทำที่ประเทศสวิตทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าที่ดินเราไม่มีนะคะ ที่ดินก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ ค่าแรงก็แพงมากค่ะ การทำสวนไม่ไม่ได้ได้อะไรเยอะนะคะ แต่ทำเพราะว่า เราทำด้วยความรักที่จะทำมันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเราไม่ได้มีตัวเลือกเยอะนะคะ ไม่แน่วันหนึ่งนี่อาจจะทำงานเพิ่มเติมหรืออะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ณเวลานี้บริบทของนี้ก็คือทำได้แค่นี้นะคะ ก็คงจะดูแลสามี ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ แล้วก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะ ดูแลกันไปประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้คงไม่มีอะไรมากนะคะ อัปเดตให้ทุกคนดูประมาณนี้ค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็จะไปแล้วค่ะ มาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย